อุ้ยมันสุกแล้วเด้นี่
บักโกภาษากลางเขาเอิ้นอีหยังนี่
ตะโกค่ะตะโก
เมียนแห่วะค่ะ
อุ้ยตะโกตะโกบักโกบักโก
ลูกใหญ่มากเลย บ้านหนูลูกเล็กกระจิ๊ดเดียว ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะคะ
เอ
หากินยากมาก
อ เอามาลูกเอามา
คุณค่ะ
ค่ะ
เมื่อนี้มันบีแล้ว โอ้ยมือก็ขี้ได้
อุ้ยบักโกพี่น้องมากินบักโกน้ำกันแซ่บบ่ค่ะ แซ่บบ่ค่ะ
แบบ
คนชิมสวยสวย
เอากินไหนเลยบอกก่อนเหรอ
กินได้ขันกินได้อะ
หนูหลุดเลยเด่น
เอออุ้ย
แม่กินไหนเลยบ่ค่ะ
มดกัดเอาวางลูกวาง
ไหนเลือดเหรอ
เลือดกับว่าเป็นอย่างมันจะระวังมันเกิดอยู่ทั้งหัว
ดู
เอาวางลูกวาง
อยากกิน
อยากกินเดี๋ยวได้กินอุ้ยบักโกบักโกบักโก
ตอนกินอาหารเพื่อ อยากโอ้เสือ
อุ้ยมันสุกมันสุกขักเลยมันดีดำลูกมันดีถือกเสือเด้อ
มือแหล่แด้เสือ
มันถือกเสือเด้อนี่ เอาเอาลูกโตโตอุ้ยมันสุกแล้ว
ลุกแล้วค่ะ ผลไม้วันนี้
ผลไม้ของเรา
ขอเสนอคำว่า
อุ้ย
ตัก
ตะโก